เดินสายแดกรอบนี้แดกที่กรุงเทพ ขอตอแหลสักวันแล้วกัน ที่เป็นร้านใกล้บ้าน มีทั้งอาหารไทยและอาหารยุโรป มีดนตรีฟังด้วยนะ ชื่อร้าน Alice 24 เป็นไง สำเนียง คม เมนูที่หนึ่งลาบทอด ปกติลาบทอดจะมาเป็นก้อน นี่ อันนี้มาเป็นลาบ แต่เอาไปทอด เฉียบ มาดูสเต็กเนื้อที่เขาเรียกว่าพิคันย่า ปกติจะเป็นเนื้อนอก เจอเนื้อไทยเข้าไป งงกันดิพวกมึง แดก มีเดียมแรซะด้วยนะกูเนี่ย นุ่มเหมือนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม นั่งดีมาก คอหมูย่างเขาก็ว่าเด็ด <laughs> เสร็จกู แดก ชำ ไปต่อ ข้าวผัดมันเนื้อไข่ดอง ต้องลอง รออะไรวะ เข้าไปกูเนี่ย ตามด้วยข้าวผัด เฉียบ อยากรู้ดิ สถานที่ที่กูมาแดกคือที่ไหน บอกเข้าไป พี่โจ
ร้าน Alice 24 ครับ อยู่ถนนวัชรพลครับ สายไหมครับ ถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็ ลองแวะมาดูครับ
หาไม่ยาก
ไม่ยากครับ
ถ้าหาไม่เจอก็ Google Map ร้านนี้นะ บอกได้เลย อาหารดี ดนตรีอร่อย งงงเฮ้ย ร้านนี้มีดีเจด้วยนะเว้ย เดี๋ยวพาไปดูว่าดีเจเขาหล่อขนาดไหน เอาสนุก ไปกันต่อ แดก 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 และแดก เดินสายแดกคราวหน้าไปไหนนะครับ ตามกันไปนะครับ ร้านพี่โจ พี่ผมเอง เฮ้ย ไม่ได้อวยนะเว้ย แม่งเด็ด
ขอบคุณครับ